EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ Top Secret กับเรื่องที่มีชื่อว่า แอร์โฮสเตส ภาษาอังกฤษควรเริ่มจากไหนดี สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Engnow ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงอาชีพในฝันของคนรุ่นใหม่ หรือว่าคนรุ่นไหนก็สามารถที่จะฟังได้นะครับ แน่นอนว่าใครที่เคยขึ้นเครื่องบินนะครับ จะต้องได้พบเจอกับอาชีพนี้อย่างแน่นอนนะครับ ผมเรียกได้ว่าไม่พ้นสายตาของเธอเลยนะครับ นั่นก็คืออาชีพ แอร์โฮสเตส อ่าภาพลักษณ์ของ แอร์โฮสเตส นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยอาชีพนี้คือหญิงสาวที่สวยงาม และมีความสามารถที่คอยให้ความช่วยเหลือต่างๆ แก่ผู้โดยสารบนเครื่องบินนะครับผม เรียกได้ว่าสวยจากภายในจริงๆนะครับผม หน้าที่หลักๆ คือควบคุมดูแลให้ผู้โดยสารนั้นปฏิบัติตามกฎความปลอดภัยระหว่างการเดินทางหรือว่าการบินนะครับ และให้บริการด้านอาหาร หนังสือพิมพ์ ดูแลผู้โดยสารพิเศษ เช่น เด็ก ผู้หญิงตั้งครรภ์ ผู้พิการ และคนชรานะครับ เรียกได้ว่าการทำงานในสายอาชีพนี้เนี่ยทำให้มีโอกาสได้เดินทางไปยังหลายประเทศทั่วโลกนะครับ แบบว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะ และไม่พอได้สื่อสารกับผู้คนต่างสังคม และเป็นการเปิดโลกทัศน์ได้พักที่โรงแรมระดับ ห้า ดาวนะครับ อีกทั้งยังมีบริการชั้นหนึ่งให้กับพวกเธอด้วยนะครับ เรียกได้ว่าความเหน็ดเหนื่อยหายไปเลยเมื่อได้หยุดพักนะครับผม แต่แน่นอนเลยนะครับว่าเมื่อมีจุดที่ว้าวแล้วนะครับ ก็จะมีเรื่องที่เป็นอุปสรรคของสายอาชีพนี้กันอยู่บ้างนะครับ โดยเฉพาะเรื่องภาษาเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นอุปสรรคนะครับ ถึงแม้ว่าจะน้อยลงไปบ้าง เพราะว่าปัจจุบันนี้บ้านเรานะครับมีการพัฒนาในเรื่องภาษากันมากขึ้นนะครับ โดยถ้าพูดถึงคุณสมบัติพื้นฐานของอาชีพนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ยากเกินไปนะ เพียงแต่ว่าผู้สมัครเนี่ยต้องจบการศึกษาในระดับม.ปลายนะครับ และสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ดี และมีสุขภาพที่สมบูรณ์ และหลังจากผ่านการคัดเลือกนะครับ ก็จะได้รับการฝึกเป็นระยะเวลา สี่ เดือนเต็มแน่เรียกได้ว่าประสบการณ์ล้วนๆเลยนะ ไม่ใช่ว่าใครก็จะทำได้นะครับ ทุกอาชีพค่อนข้างมีสิ่งที่เรานั้นมองไม่เห็นนะครับ หรือว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าภายใต้ภูเขาน้ำแข็งของอาชีพเขาเนี่ยต้องเจอกับอะไรบ้าง แน่นอนว่ามีผู้สมัครท่านหนึ่งนะครับ ให้สัมภาษณ์มาว่า ฉันมีคุณสมบัติตรงตามที่สายการบินต้องการทุกอย่าง แต่เมื่อมีการสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ ฉันกลับไม่ผ่านการคัดเลือก เพราะว่ารู้สึกกดดันมากเกินไป ตอนนั้นฉันเรียนภาษาอังกฤษมานานถึง เจ็ด ปีนะ แต่ทักษะการพูดเนี่ยกลับไม่ดีเลย ความผิดหวังนี้ทำให้รู้สึกขมขื่นอย่างมากเลยนะครับ จากปัญหาณจุดนี้นะครับ พี่เอกและทีมงาน Engnow เนี่ยเลยอยากจะแนะนำในการฝึกฝนภาษาอังกฤษสำหรับอาชีพ แอร์โฮสเตส นะครับ ใครที่อยากจะทำอาชีพ แอร์โฮสเตส เนี่ยก็ลองฟังกันแล้วก็นำไปฝึกฝนกันดูนะครับ หลักๆจะมีประมาณ สาม เรื่องนะครับที่นำมาฝากในวันนี้ เรื่องแรกนะครับ อย่าเริ่มจากไวยากรณ์ การเริ่มต้นเรียนไวยากรณ์ในขั้นแรกนะครับ จะทำให้เรานั้นเรียนรู้ได้ช้า เพราะว่าในเรื่องของแกรมมานะครับที่เราได้เข้าใจกันมาอยู่เสมอ แล้วก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยผู้เรียนจะยึดติดกับกฎการใช้มากเกินไป แทนที่เรานั้นจะคิดถึงการพูดให้เป็นธรรมชาติ เหมือนเจ้าของภาษา กลายเป็นว่าฝืนจนรู้สึกว่าเออไม่ใช่แล้วนะครับ โดยจากผลการศึกษานะครับ พบว่ามีเจ้าของภาษาเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้จักกฎไวยากรณ์ครบทุกข้อ เรียกได้ว่าถ้ามีใครถามเจ้าของภาษาเกี่ยวกับกฎไวยากรณ์เนี่ยก็จะมีคนเพียงน้อยนิดที่ตอบได้ถูกต้องนะครับ แต่อย่างไรก็ตามคนเหล่านี้ถือว่าได้ใช้ทักษะภาษาอังกฤษได้ดีนะครับ ดังนั้นการเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยจะต้องมีความพยายามและมุ่งมั่นมากๆเลยนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่สอง ซึมซับภาษาอังกฤษโดยการฟังและการพูด วันนี้ใครที่อยากจะเป็นอาชีพแอร์โฮสเตสเนี่ยเรานั้นต้องเน้นในการซึมซับภาษาเพื่อให้สมองนั้นเกิดความคุ้นเคยก่อนนะครับผม โดยเฉพาะกับเสียงในภาษาอังกฤษเนี่ยเหมือนกับเด็กแรกเกิดเลยนะที่จะต้องฟังผู้ใหญ่ก่อน เรานั้นถึงจะพูดตามได้นะครับ เริ่มจากการดูหนังหรือว่าข่าวภาษาอังกฤษ หรือแม้กระทั่งพอดแคสต์นะครับก็สามารถที่จะฟังได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่แค่การฟังนะครับ เราจะต้องพูดตามด้วย ฟังซ้ำและฝึกพูดตามไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะพูดได้ แต่ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าไม่มีเวลาที่แบบจะสามารถจัดได้เต็มที่เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีหลายอย่างที่ต้องทำเนี่ย เรายังสามารถจัดเวลาด้วยการเลือกเรียนคอร์สออนไลน์ได้นะครับ ซึ่งในประเทศไทยก็มีผู้เปิดให้บริการสำหรับอาชีพแอร์โฮสเตสโดยตรงเนี่ยมากมายเลยนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะฝึกฝนภาษาอังกฤษเนี่ยก็สามารถมาดูคอร์สของ Engnow ได้นะครับ มีเพียบเลยที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผม อย่างเช่นคอร์ส Speaking Pro Max นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะไปใช้กับอาชีพได้หลากหลาย รวมถึง แอร์โฮสเตส ด้วยนะครับ และสุดท้ายเลยนั่นก็คือ ฝึกอังกฤษจากสิ่งที่ได้ฟัง แน่นอนว่าวันนี้อาชีพ แอร์โฮสเตส หรือว่าคนที่จะเป็น แอร์โฮสเตส นะครับ เพื่อการพูดได้คล่องนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องฝึกการพูดด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่การฟังเพียงอย่างเดียวนะ เมื่อเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย พี่เอกแนะนำว่าอย่าเน้นไปที่การฟังเพียงอย่างเดียวนะครับ พูดออกมาดังๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าสิ่งที่เราได้ยินเนี่ยและเราฝึกไปเรื่อยๆนะ จนไม่จำเป็นต้องพูดตามเขานะครับ เราจะสามารถพูดได้ออกมาเป็นธรรมชาติแล้วก็คล่องมากขึ้นเลยนะครับผม อย่างไรก็ตามวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับว่าที่ แอร์โฮสเตส ทุกท่านเลยนะครับผม พี่เอกและทีมงาน Engnow เนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่จะเป็นอาชีพ แอร์โฮสเตส นะครับ รับรองว่าทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจแล้ว มีเทคนิคดีๆแล้ว ขอให้ไปลงมือทำอย่างเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไหนใครที่อยากจะเป็น แอร์โฮสเตส ลองพิมพ์คอมเมนต์กันมาบอกด้านล่างนะครับว่าเคยเจอประสบการณ์หรือว่ามีวิธีฝึกฝนตัวเองอย่างไรบ้างนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยากทำอาชีพ แอร์โฮสเตส ในอนาคตนะครับผม วันนี้ต้องขอบคุณเลยนะครับที่มาฟังกันจนจบ episode นี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษนะ และติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวัน เรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow dot in dot th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook Engnow dot in dot th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เอกและทีมงานนะครับ ใครที่ชื่นชอบ episode นี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามได้นะครับ แล้วพบกันในตอนหน้านะครับ จะเป็นเรื่องอะไรก็มาติดตามกันดูได้เลย กับพี่เอกและทีมงาน EngnowPodcast นะครับสำหรับวันนี้ see you soon.